เติร์ดเป็นไรปะเนี่ย ไปออกไปข้างนอกกัน
ดาวสวยเนาะ
เติร์ดคือกูมีคำถามที่อยากจะถามมึงมานานแล้วอะกูขอถามมึงเลยได้ปะ
ลองถามมาดิ
ถ้าวันนั้นกูไม่ได้เจอวิดีโอที่มึงสารภาพรักอะมึงจะบอกชอบกูปะ
ไม่อะกูก็คงเก็บต่อไปเรื่อยๆอะ
แล้วถ้าหลังจากนั้นมึงเจอคนที่ถูกสเปคมึงทุกอย่างมึงจะเปลี่ยนใจไปชอบเขาปะวะ
มึงลองคิดดูดีๆนะชีวิตกูเจอคนดีๆมาเท่าไหร่แต่สุดท้ายกูก็อยู่กับคนที่เหี้ยแบบมึงเหมือนเดิมอะ
<laughs> ขอบคุณมึงมากนะมึงเป็นคนแรกที่อยู่กับกูทุกช่วงเวลาจริงๆจริงๆแล้วเราก็มีอะไรด้วยกันครั้งแรกหลายอย่างเลยเนาะ
อืมเหมือนตอนที่เรารับน้องด้วยกันครั้งแรก
ทำหนังสั้นด้วยกันเรื่องแรก
ดูดาวด้วยกันครั้งแรกแล้วก็นั่งรถไฟด้วยกันครั้งแรกด้วย
ถ้าอยากจะมีอะไรด้วยกันครั้งแรกอีกกูขอจูบมึงครั้งแรกได้ปะ
มึงเคยจูบกูแล้วนี่
ไม่กูหมายถึงจูบในฐานะแฟนครั้งแรก
กูว่าไม่ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
กูไม่อยากเหมือนแจมอะที่วันหนึ่งกูเลิกกับมึงไปแล้วกูจะไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่คำว่าเพื่อน